สวัสดีครับ มาพบกับช่องหนุ่มภูพานพี่น้อง เข้ามาเที่ยวสวนครับผม ช่วงนี้ก็ยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ทันได้มีหยังปาน มึงครับ เขาเฮ็ดดีๆ ครับ ศาลา ศาลาให้คนนั่งพักครับผม ศาลาไม้ ทำได้สวยงามครับผมนี่ ปูไม้ครับ ให้คนมา บ้านเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีเด้ครับนี่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดโต๊ะไว้ถ้านั่งกินข้าวกินหยังได้ ให้คนมานั่งพักผ่อนนำสวนบ้านครับผม โอ้ สุดยอด ไว้ถ้าจัดปาร์ตี้ก็ได้ครับนี่ แต่ว่าบ้านเฮาก็เฮ็ดโต๊ะไว้ คนนั่งสบายครับ เพิ่นเฮ็ดดีๆ ครับ สวน ช่วงนี้เป็นยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อุดมสมบูรณ์ปานใด แล้งอยู่ นี่ครับ ดอกอิหยังครับเนี่ย ชมบรรยากาศนำกันครับผม นี่ครับ ก็มีดอกนี่ครับ ดอกคือจั่งดอกหว่านนี่ครับนี่ สวยงามครับ ช่วงแล้งๆ ครับ เอา <coughs> พาเบิ่งสวนหย่อมน้อยๆ คันยามฝนนี่สิมีน้ำอยู่ครับนี่ นี่น้ำแห้งเบิด แห้งขอดแล้ว ยามแล้งว่าไงซะ นี่ครับ สวนกล้วยป่าครับ โอ้ ท่อนิ้วมือนี่แหละ <laughs> หน่วย เป็นเครืออยู่เด้อครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง เป็นสวน นี่ครับ สวนเล็กๆ น้อยๆ ถ่ายกล้วยให้เบิ่งครับ เบิ่งกล้วยเดี๋ยว <laughs> กล้วยหยังครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ครับ กล้วย นี่ครับ เพิ่นเอาไม้มาเฮ็ดเป็นเก้าอี้ไว้ให้นั่งครับ นำสวน โอ้ บ้านเฮามีที่ส่ำนี้ก็จัดสวนแบบเพิ่นนี่ก็งามตั๊ว ปลูกดอกไม้ ปลูกหยัง เฮ็ดทางเดิน ได้ไอเดียแล้ว เฮ็ดแบบนี้ครับนี่ ศาลา แล้วก็เฮ็ดสวนหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปลูกดอกไม้ นี่ครับ ดอกไม้สวยๆ ครับนี่ บรรยากาศครับ แดดกำลังออกแจ่มๆ พาพี่น้องมาชมสวน เอา ไปเรื่อยๆ ครับ อีกไกลครับสวน เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับ เป็นกำลังใจช่องหนุ่มภูพาน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณครับ